กี่หมานแต่เช้าแท้ คือขั้นกงกง อึ๊บ โอ้ถูกพี่น้องเอ้ย ว้าย สวัสดีครับผม เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ลุงโชคจะพามาลุย ใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย ได้เบ็ดมายี่สิบห้าหลัง กับเหยื่อลูกปลาเข็ง เอาเอามองมานำมาหาดักแถวมาดพี่น้อง ตอนนี้น้ำก็ แห้งหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้หาอยู่หากินจักทีบ่ได้ลงคลิป ส่วนใหญ่ก็จี เอาคลิปไปลงในช่องของคนบ้านๆ Channel เนาะพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามลุงโชคก็ ฝากช่องคนบ้านๆ Channel นำแน่พี่น้องเลย เอาเข้าไปดูไปติดตามกันเนาะ ส่วนใหญ่ก็จีถ่ายคลิปมาก็ เอ่อจีเอาไปลงช่องรักพี่น้อง เอาไปลงช่องคนบ้านๆ Channel อันนี้ช่องลุงโชคพาลุยก็เป็นช่องที่สองเนาะพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณ ที่พี่น้องเขามาติดตามมารับชม เอายังไงก็ฝากช่องของลุงโชคพาลุยไว้นำแน่เนาะพี่น้องเลย เอายังไงก็ เอามองมานำพี่น้อง แต่ก็จะไปใส่มองก่อนคอยดักเบ็ดเอา ยังไงก็ย่านมันค่ำเนาะพี่น้องใครจะใส่เบ็ดก่อนก็ ย่านมันค่ำก็จะบ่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 กล้าลงดักมองย่านมันหนาวเอายังไงก็ไปใส่มองก่อนครับผม อ้าวมันของอะไรอีกพี่น้องเอ้ย ของดีจริงๆ เนาะวันนี้ลุงโชคจะพามาลุยลงหวยลงมาดพี่น้อง <coughs> ได้เหยื่อปลาเข็งน้อยมาใส่ เอาเบ็ดก็เบ็ด เบ็ดแต่ปีแล้วปีกายพี่น้องแต่มันก็ยังคมอยู่ เอายังไงก็ ยังไงก็ไปดักมองก่อนเนาะพี่น้องเลยกันมันค่ำมาแล้วมันก็ ยังว่าละพี่น้องตอนนี้ตะวันก็เกือบจะตกดินตกดอนละ เอายังไงก็ค่อยใส่เบ็ดทีหลัง ไปใส่มองก่อนยานมันหนาว ยังไงก็มาดูธรรมชาติตาม ฝั่งห้วยฝั่งมากก็ลุงโชคก็แล้วกันพี่น้องเอาเดี๋ยวไปดูการดักมองครับผม โอ้ถ้าจอดเรือพี่น้องเลย เรืออีโป่งตอนนี้น้ำมันก็ แห้งลงไปหลายแล้วเนาะพี่น้อง ปลามันก็จี ยังไงพี่น้องเลยจักมันจะถูกหรือบ่ถูกเอาต่างว่ามาดู บรรยากาศ มาเบิ่งกันแบบ เออมาเบิ่งกันแบบไป เพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเอ้ย เอาพูดก็บ่ค่อยคล่องปานใดดอกพี่น้อง โอ้ยน้ำแห้งหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เขาเริ่มมากักไอ้ดักกุ้งกันแล้ว เขาดักกุ้งเลยพี่น้องยังสิแต่ว่าทั้งกุ้งทั้งปลาล่ะพี่น้อง เขาหมด เอาอันนี้ทั้งอีกฝ่ายหนึ่งพี่น้องเลย น้ำก็แห้งหลายแล้ว เอาเดี๋ยวดักมองก่อนพี่น้อง อู้หนาวหนาวหนาว สู้สู้ อืม หนาว หนาวตับแตกหนาวตับแตก เออ ไม่ยังมาเหนียวแท้ อู้หนาวหนาวหนาว หนาวจริงๆ ที่ยุง เออ จะสนม อะไร ชู้ ยังไงก็อย่าลืมฝาก ช่องลุงโชคพาลุยไว้นำนะเด้อพี่น้องเอ้ย เอาก็ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะพี่น้องเอ้ย ที่คอมเมนต์มา เอาเพิ่งจะได้ตอบพี่น้องเอ้ย ส่วนมากก็จิไป เอออยู่ใน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่อง ของคนบ้านๆเนาะพี่น้อง เอายังไงก็ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ตอบ เอฟ ซี ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอายังไงก็ มาดูลุงโชคใส่เบ็ดกันแล้วกันเนาะพี่น้อง โยโยโย เออ ชุบชุบชุบ เอาก็สิใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง น้ำมันก็บ่หลายเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้ำสุดแค่นี้พี่น้อง แต่ว่าทั้งนานู่นเป็นบุงเดี๋ยวจะลองไปเบิ่ง ว่ามันจะมีน้ำพอได้ใส่บ่ อู้น้ำก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำมาดน้ำ ห้วยแห้งคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาถ้าเอาเบ็ดมาหลายก็ ญาติบ่มีบ่อนใส่เนาะพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวไปดูบวกทั้งหน้า ว่ามันจะคือบ่มีปลาหน่อยหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้ก็ สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำมีแค่นี้แหละ น้ำมันเป็นบวกเนาะหางคลองมันเป็นหางคลองที่สุดแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เบ็ดก็ เหลืออยู่เจ็ดหลังแปดหลัง เอาพอดีก้าลูกเหยื่อพอดีละพี่น้อง ก็จะให้พี่ให้น้องได้ดูซ้ำนี่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าตอนใส่ เดี๋ยวคอยมาดูมารุ่นกันตอนกู้เนาะพี่น้องเอ้ย ยังไงก็อย่าลืมมาดูมากู้ เอ่อมารุ่นช่วยลุงโชคเนาะ ว่ามันจะได้ไปตำพริกตำพายบ่ เอาเป็นเดือนสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงมาดลงมูล คลิปก็บ่ค่อยได้ ลงปานใด ส่วนใหญ่ก็จะไปลงในช่องของคนบ้านๆเนาะพี่น้องเอ้ยเอายังไงก็ฝากไว้ทั้งสองช่องนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเอาเข้ามาติดตามลุงโชคตอนเช้ากันครับผม สวัสดีครับอ๋อสวัสดีตอนเช้าๆกับลุงโชคเนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อมาอยู่กับลุงลุงโชคยามเช้าๆโอ้ยบรรยากาศหนาวเย็นพี่น้องเอ้ย เอามาหนาวเดือนสามอีกแล้วพี่น้อง เอาจะได้มาดูมายามเบ็ดกันครับผม วันนี้ก็จะออกมา สายหน่อยนึงเนาะพี่น้อง คาแต่หนาว เออ เออ โอ้ยด่างเพิ่นบ่ทันกู้ตัวพี่น้องเลย เพิ่นดักกุ้งดัก ไอ้ ปลาไว้เนาะ ลงน้ำแต่เช้าหนาวจริงๆพี่น้อง อุ้ย ชุด คันนี้ดูคือถูกพี่น้องเลย กี่หมานแต่เช้าแท้ คือคันกงกง โอ้ถูกพี่น้องเลย ว้าย ถูกแล้วคันแรกพี่น้อง อืมหมานแล้วพี่น้อง เออคือคือคือ คันนุ่นเป็นไง โอ้บ่มืด เอาเดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา ตามฟังห้วยฟังมาพี่น้องเลย เอาตอนนี้ก็ มาสายเติบพี่น้อง ควายงัวเพิ่นก็เริ่ม ปล่อยออกมาหาอยู่หากินแล้วเนาะพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปดูเบ็ดต่อครับผม โอ้ย ควายงัวเขาปล่อยแล้วสายแล้วพี่น้อง เอากู้เบ็ดแล้วก็จีได้มาหากู้มองเนาะ พี่น้อง มองกระดัก พูนเห็นตะข่าวไปพุ่นพี่น้องเลย เออปลากระตีอยู่แต่ว่า บ่หมดเหยื่อเลย บ่ค่อยถูก มันต้องมีเขียดอีโม่หรอวะมาใส่ถึงจะถูกพี่น้องเอ้ย เหยื่อลูกปลาก็บ่ค่อยกินปานใดเนาะ หลังนี่ก็บ่ถูก ถูกแต่ลูกเหยื่อพี่น้องเอ้ย เอ้ามันจะได้ไปปนบ่ กู้มาเจ็ดหลัง หกหลังเจ็ดหลังล่ะถูกตัวหนึงพี่น้องเอ้ย กู้มาหลายหลังแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ปลาช่อนน้อยตัวหนึ่ง เอายังไงก็ ต่างว่ามาดูบรรยากาศ ตามฟังห้วยฟังมาดเนาะพี่น้อง หลังไหนก็เงียบ หลังนี่ก็เงียบโอ้รอยติดอยู่พี่น้องเลย แต่ว่าบ่อยู่ บ่ได้มายามกลางคืนเนาะพี่น้อง โอ้บ่หมานเลยพี่น้องเลย กู้มาหลายหลังเลย ได้ตัวเดียว แสดงว่าเหยื่อลูกปลามบ่กินเนาะพี่น้อง เอามือหลังค่อยจีหา เหยื่อเขียดอีโม่มาใส่ บ่ถูกบ่ถูก อู้เอาจบเฮเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดตั้งยี่สิบ ยี่สิบกว่าหลัง ได้ปลาช่อนน้อยตัวเดียวพี่น้อง เอา ต่อไปก็ ที่ได้ขึ้นโคกขึ้นป่าไปหานกหาหนูกินแหละพี่น้องเอ้ย ลงมาดลงมูลหาปูหาปลากินก็บ่คือ เนาะพี่น้อง เอาความหวังก็อยู่ก็มองพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามองว่าถูกแล้วก็ โอ้ยจะจีว่าจังไดเนาะพี่น้อง ฮะกกยางกกนี่พี่น้องเอ้ย สูงลิบ โอ้ต้นยางต้นหนึ่งได้บ้านหลังหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เอา ความหวังเดี๋ยวก็ อยู่กับมองเนาะพี่น้อง ถ้ามองว่าถูกก็ คงจะบ่ได้ปน บ่ได้ต้มได้แกงหรอกพี่น้องเอ้ย เบ็ดยี่สิบหลังก็ได้ปลาข้อน้อยตัวเดียว เอานี่ก็ เป็นทำเลเป็นธรรมชาติของป่า โคกมะตูมเนาะพี่น้อง พี่น้องบางคนก็อาจจะจำได้พี่น้องเลย เนาะที่ดูทั้งช่องของคนบ้านๆเนาะ มือหน้ามือหลังค่อยจิขึ้นไปหานกหาหนู เอามือนี่ไปกู้มองกันก่อน เอาความหวังอยู่ก็มองนี่แหละพี่น้อง ดักจากนี่ไปนู่นพี่น้องเลย ที่ได้ไปกู้ทั้งมุ่นมาแล้วพี่น้อง เอา เอาชีวิตมาเสี่ยงกระดามคักแท้ยามหนาวนี่เนาะพี่น้องเลยเอาเดี๋ยวกู้มองก่อนพี่น้อง ปล่อยไว้บ้านซื้อๆดีกว่าเด้อนี่มองเลยฮะ ปล่อยไว้บ้านซื้อๆดีกว่าเด้อนี่ โอ้ย หาอย่างไรล่ะ โอ้ น้ำมองไปทางไหนหมดปลาน่ะ บ่ถึกเลยดิ บ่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  ตายตายที่ตะกี้ไข่น้ำ ที่ไทยเอ้ยหากินยาก โอ้ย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  เป็นแบบนี้ ตาย คุ้มค่าหนาวมั้ย เอ้ยดีละ หนาวก็หนาว โอ้ปลาสะดว โอ้ ติดมาอีกต่างหาก เออ บ่คุ้มบ่คุ้มบ่คุ้ม ก็ไม่มันคือติดดีแท้ล่ะ ปลามันคือบ่ติด เออ ยังไง ปลาไปใส่เบิดเลยเหรอ พี่น้องเอ้ย สองสามตัว เออ โอ้ ได้สามตัว บ่คุ้มค่าชีวิตหนาวเด้นี่ เฮ้อ โอ้ยได้สามตัวพี่น้อง ปลาช่อนตัวหนึ่งก็หลุดหายซ้ำ ใครอยู่หรอวะ ถูกปะ เออมีแต่ปลา ซิว เอากุ้งก็ถูกอยู่ นี่ ว่าใส่เบ็ดมาว่าได้ปะ
บ่
บ่ได้คือกัน
เบ็ดสามสิบกว่าหลังบ่ได้จักตัว
<laughs> อันนี้ได้ตัวเดียว
เออ
ใส่เบ็ดยี่สิบหลัง ได้ตัวเดียวสักเท่าไอ้ นิ้วโป้งมือนี่ อืม ไปทางไหนหมดหรือปลาน่ะ
อยู่ในน้ำนั่นแหละ
อยู่ในน้ำมันคือบ่ออกไปติดมองเบิ้ง
มันแล้ว ว่าบ่มีมันก็บ่แม่นนะ เวลาน้ำขึ้นปลามาจากไส
ทั้งใต้หมดแล้วเนาะมาจากทั้งใต้ทั้ง
อ้า
บ้านหยอกบ้านยางหมดแล้วมันขึ้นมานะมันขึ้นมาหาน้ำละ เออเอาละพี่น้องเอ้ย ก็ มือนี่ถือว่าบ่หมานปานใดเนาะ เอา ก็จะได้ขอตัวอำลาพระจากกลับบ้านพี่น้อง ตอนนี้ก็สวยเติบแล้ว ใส่เบ็ดยี่สิบกว่าหลังได้ปลาข้อน้อยตัวเดียวพี่น้องเลย มองก็ถือสามตัวสี่ตัว เอา ยังไงก็ไว้พ่อกันคลิปหน้า ฝากคลิปลุงโชคพาลุยนำในเด้อพี่น้องเลย เอายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ย เอาต่างว่ามาดูธรรมชาติ ตามท้องไร่ท้องนาตามฝั่งห้วยฝั่งมาดเนาะพี่น้อง เอาจะได้ขอตัวอำลาพระจากแล้วพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ